เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะกัวซาใบหน้า เวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่แค่นี้คุณก็สามารถทำกัวซาใบหน้าได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าการกัวซาใบหน้าจริงๆมันเหมาะกับการทำทุกวันไหม หรือถ้ามันสามารถทำได้ทุกวันจริงๆเนี่ยมันควรจะทำยังไง เพื่อที่เวลาเราทำจริงๆเนี่ยจะได้เห็นผลลัพธ์แล้วก็หน้าของเราเนี่ยไม่พังไปซะก่อนนะอย่างแรกเลยค่ะกัวซาหน้าเนี่ยทำได้ทุกวันจริงไหมจริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกวันนะคะ อย่างที่2ค่ะ เวลาที่เรากัวซาใบหน้าทุกวันจริงๆเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการคงสภาพใบหน้า กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะแล้วก็ในส่วนของการทำให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะกัวซาใบหน้า เวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่เราลงสกินแคร์หรือทาครีมนั่นเองนะคะ อย่าทำกัวซาตอนที่ผิวแห้งโดยเด็ดขาด เราสามารถเลือกได้เลยช่วงเวลาเช้า หรือว่าตอนช่วงเย็น แต่ถ้าให้แนะนำเลยนะคะ ช่วงเย็นดีที่สุดค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยเราสามารถนอนพักผ่อนได้เลย ผิวเราก็จะได้พักไปด้วย อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำกัวซาหน้าทุกๆวัน เน้นย้ำนะคะว่าไม่ต้องทำระยะเวลานานๆ ทำระยะเวลาสั้นๆ 1 แนวหน้าเวลาเรารูดนะคะ ปกติเขาบอกว่า 10 ครั้ง 15 ครั้ง เรารูดแค่ 5 ครั้งพอค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักมือไม่ต้องลงแบบกดแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้น ถ้าทำทุกวันนะคะ รูดผ่านผิวพอให้เรารู้สึกว่าแผ่นกัวซาเนี่ยรูดผิวเรายกผิวเราขึ้นไปเท่านั้นเอง แค่นี้คุณก็สามารถทำกัวซาใบหน้าได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะใช้ครีมนะคะ ครีมก็จะใช้ตัวนี้ โอเค กดไปเลย ก็จะใช้ประมาณ2กด แผ่นกัวซาวางขนาบกับผิว แล้วลูดลงแบบนี้ 1 2 3 4 และ 5 ง่ายมากเลยค่ะ ต่อมาเก็บเหนียงวางค่ะ ลูดไป 1 2 3 พอ ต่อมากรอบหน้าวางเลยค่ะ แล้วลูด 1 2 3 4 และ 5 แค่นี้นะคะ ต่อมาหน้าแก้มวางค่ะ 2 เห็นไหมคะ 3 รูดไปจนสุดเลยนะ 4 และ 5 ต่อมาใต้ตาค่ะ วางปุ๊บ รูดนับ 1 2 เห็นไหมคะ อันนี้ครีมมันต้องใส่ใต้ตาหน่อย 3 4 แล้วก็ตรงขมับยก 1 2 3 ค่ะ เห็นไหม แล้วก็หน้าผาก 1 2 3 4 และ 5 แล้วก็ตรงนี้ 1 2 ทวนนะคะ ข้อลูดขึ้น 1 แนว ใต้เหนียง แนวที่ 2 กรอบหน้าแนวที่ 3 หน้าแก้มยกขึ้นไปถึงขมับแนวที่ 4 ใต้ตาเป็นแนวที่ 5 ขมับยกขึ้นไปบริเวณหางคิ้วเป็นแนวที่ 6 แล้วก็บริเวณหน้าผากถึงไรผมเป็นแนวที่ 7 กลางหน้าผากเป็นแนวที่ 8 แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเองนี่นะคะ แค่นี้ทำแค่นี้เลย ลอง challenge ตัวเองก็ได้ทำแค่นี้นะที่ละ 5 ครั้งตามแนวที่ส้มแนะนำเมื่อสักครู่ให้ลองทำติดต่อกัน 10 วัน แล้วมาดูว่าหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้นหรือไม่ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ